แรงงานเถื่อนไม่รอดตำรวจทางหลวงกาญจนบุรีไล่จับรถกระบะขนต่างด้าวหนีไม่รอดปล่อยทิ้ง สามสิบสอง ชีวิตข้างทางส่วนที่ทองผาภูมิรวบอีก สี่สิบห้า รายสารภาพจ่ายค่าหัว เจ็ดหมื่น บาทไปทำงานประเทศเพื่อนบ้าน
ทีมข่าวรับแจ้งจากพลตำรวจตรีคงกฤษเลิศสิทธิกุลผู้บังคับการตำรวจทางหลวงพร้อมเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกาญจนบุรีตำรวจตชดหนึ่งสามหกทหารเฉพาะกิจลาดย่าและฝ่ายปกครองอำเภอไทรโยคร่วมปฏิบัติการจับกุมการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมาย สืบเนื่องจากตำรวจทางหลวงกาญจนบุรีได้ออกตรวจในเส้นทางถนนสายสามร้อยยี่สิบสามตำบลลุ่มสุ่มอำเภอไทรโยคเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงพบเห็นรถกระบะต้องสงสัยขับผ่านไปด้วยความเร็วสูง จึงได้ขับติดตามไปตามเส้นทางขาเข้าเมืองกาญจนบุรี รถคันดังกล่าวเห็นรถตำรวจทางหลวงวิ่งติดตาม จึงได้ขับย้อนสอนเลี้ยวเข้าไปหมู่บ้านตำบลสิงห์อำเภอไทรโยคเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงจึงประสานกำลังทหารชุดเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีสถานีตำรวจภูธรไทรโยคตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งสามสี่ให้สกัดจับอีกด้านหนึ่งรถตำรวจทางหลวงได้ติดตามไปจนถึงถนนทางดินลูกรังหน้าสถานีรถไฟวังสิงห์พบชาวเมียนมากำลังรีบหนีลงจากรถเจ้าหน้าที่จึงเข้าจับกุม ส่วนคนขับทิ้งรถวิ่งหลบหนีไปได้จากนั้นจึงแจ้งให้หน่วยที่สกัดจับมาควบคุมตัวบุคคลต่างด้าวชาวเมียนมา จากการตรวจสอบรถยนต์ที่ขนบุคคลต่างด้าวเป็นรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุสีเทาทะเบียนบบหกเก้าเก้าแปดพระนครศรีอยุธยาจากการสอบสวนปากคำบุคคลต่างด้าวทราบว่าทั้งหมดเดินทางมาจากพญาตองสู่ประเทศเมียนมาโดยแรงงานทั้ง ยี่สิบหก คนจะเดินทางไปเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีอีกสี่คนจะเดินทางไปกรุงเทพมหานครส่วนอีกสองคนจะไปจังหวัดสมุทรสาคร จากนั้นจะมีนายจ้างมารับต่อ ส่วนคนที่จะไปเกาะสมุยก็จะเดินทางต่อไปยังประเทศมาเลเซียคิดค่าเดินทางคนละ สี่หมื่น บาท ส่วนคนที่จะไปกรุงเทพคิดค่าเดินทางคนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทส่วนคนที่จะเดินทางไปสมุทรสาครคิดค่าเดินทางคนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทหลังบันทึกการจับกุมเป็นที่เรียบร้อยจึงควบคุมตัวบุคคลต่างด้าวทั้งหมดพร้อมของกลางรถยนต์กระบะนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรไทรโยคเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายในการจับกุมในครั้งนี้จะพบว่าผู้ต้องหาที่ถูกจับจะโดยสารมากับรถกระบะแค่ตัวเปล่ากับโทรศัพท์มือถือ ส่วนกระเป๋าสัมภาระจะอยู่ในรถอีกคันซึ่งหลบหนีการจับกุมไปได้หรืออาจจะเดินทางล่วงหน้าไปก่อนหน้านี้แล้วส่วนเชือกสีที่ผูกในข้อมือก็จะไว้คัดแยกเวลาที่ไปถึงจุดหมายโดยเชือกสีเหลืองจะไปที่เกาะสมุย ส่วนที่บริเวณสามแยกทองผาภูมิเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอทองผาภูมิสามารถจับแรงงานชาวเมียนมาได้อีก สี่สิบห้า รายสารภาพจ่ายค่าหัวสูงสุด เจ็ดหมื่น บาทหวังไปทำงานที่มาเลเซียขอขอบคุณปรีชาไหลวารินข่าวภูมิภาคกาญจนบุรี